'Cause you are the only one.
GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่ติดตามรับชมช่องนี้นะคะ กลับมาเจอกันในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมปลายเดือนที่อากาศร้อนค่ะ แล้วก็กำลังจะ bye bye เดือนมีนาคมไปแล้วนะคะ แล้วก็จะเข้าสู่เดือนเมษายนเดือนที่อากาศร้อนที่สุดของประเทศไทยค่ะแอดคิดถึงทุกคนมากๆเลยนะคะ แต่แอดไม่มีเวลาเลยค่ะที่จะตอบคอมเมนต์นะแล้วก็ทำคลิปนะคะ วันนี้ก็มีโอกาสที่ปลีกตัวได้ทำคลิปค่ะ เพราะว่าก็เป็นเรื่องราวเป็นข่าวใหญ่มากจริงๆไปทั่วโลกนะคะ แล้วก็โซเชียลทุกแพลตฟอร์มนั้นร้อนระอุเดือดแบบสุดๆเลยนะคะ โดยเฉพาะบนเว่ยป๋อในประเทศจีนค่ะ XiaoZhan WangYibo ค่ะ ก็แชร์โพสต์เหมือนกันนะคะ จากทางด้านของ People Daily ค่ะ รัฐบาลจีนนั่นเองนะคะอย่างที่เราเห็นค่ะ คือสนับสนุนฝ้ายจากซินเจียงนะคะ ข่าวข่าวนี้มันค่อนข้างจะ sensitive จริงๆนะคะ แล้วก็เป็นประเด็นค่ะในเรื่องราวของภาคเศรษฐกิจอุตสาหกรรมนะคะ รวมถึงเรื่องราวจะออกไปแนวทางการเมืองด้วยนะคะ ระหว่างจีนแล้วก็ประชาคมโลกค่ะ แอก็จะไม่วิพากษ์วิจารณ์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ อ่านข่าวไปตามที่เนื้อข่าวเป็นไปนะคะ จะไม่เพิ่มความคิดเห็นส่วนตัวเข้าไปนะคะ วันนี้ช่วงเก้านาฬิกาค่ะ ต้นสังกัดของหวังอี้ป๋อนะคะ เย่หวนเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะ ออกประกาศยุติการร่วมงานทั้งหมดของหวังอี้ป๋อกับแบรนด์ไนกี้ค่ะโดยมีข้อความนะคะบอกว่าบริษัทของเราและศิลปินของเราหวังอี้ป๋อจะยุติความร่วมมือทั้งหมดที่มีกับแบรนด์ไนกี้โดยให้มีผลทันที บริษัทของเราและหวังอี้ป๋อนั้นต่อต้านคำพูดและพฤติกรรมที่ส่งผลไม่ดีกับจีน ศักดิ์ศรีของประเทศจะละเมิดมิได้ และเราจะปกป้องผลประโยชน์ของประเทศอย่างเด็ดเดี่ยวเรื่องของเรื่องค่ะมันก็ออกมาจากประกาศของ ไนกี้นะคะในช่วงวันที่ผ่านมานะคะ บอกว่าไม่สนับสนุนฝ้ายจากเขตซินเจียงในจีนค่ะ คือเหตุผลหลักๆของ ไนกี้ค่ะเขาก็บอกว่าเขาให้ความสำคัญกับสิทธิมนุษยชนนะคะ เพราะว่ามีรายงานว่าฝ้ายจากอุยกูร์ซินเจียงนั้นมีการบังคับใช้แรงงานคนในการเก็บฝ้าย แล้วก็ฝ้ายเหล่านี้เป็นผลผลิตที่ส่งไปใช้ในอุตสาหกรรมแฟชั่นทั่วโลกนะคะ ทางด้านของแมงโก้นะคะก็มีการอัปเดตข่าวด้วยนะคะบอกว่าเจ้าหน้าที่ของไนกี้นะคะเขาบอกว่าอีป๋อนั้นตกอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างมาก และก็ต้องจ่ายเงินชดเชยจำนวนมหาศาล และเมื่อคืนนี้ แฮชแท็ก ไนกี้นั้นขึ้นอันดับที่หนึ่งบนอ้วยป๋อด้วยนะคะ และตอนนี้ก็ยังอยู่ในเทรนด์ของอ้วยป๋อค่ะ top สิบ ด้วยค่ะ คือ top สิบ ของอ้วยป๋อนะคะ แทบจะทุกหัวข้อเลยค่ะ ตั้งแต่หนึ่งไปยันสิบนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของฝ้ายที่ซินเจียงค่ะกับแฮชแท็กที่ร้อนจริงๆนะคะ เป็นแคมเปญมาจากรัฐบาลนะคะ คือฉันสนับสนุนฝ้ายที่ซินเจียงค่ะ อย่างที่เราเห็นนะคะว่าเซียวจ้านก็มีการ repost จากทางด้านของรัฐบาลจีนด้วยนะคะ ฉันสนับสนุนฝ้ายจากซินเจียงค่ะ เหล่าบรรดาคนดังของจีนนะคะ ก็ออกมาแสดงจุดยืนกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้ค่ะ สำนักข่าวบางข่าวนะคะ อย่างที่ฉางอานนะคะ ก็บอกว่ามีใครบางคนนั้นอยู่เบื้องหลัง เอช แอนด์ เอ็ม และ Nike นี่ก็บอกเลยนะคะ บอกว่า เอช แอนด์ เอ็ม เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงของสวีเดน ออกแถลงการปฏิเสธการใช้ผ้าฝ้ายซินเจียง ซึ่งได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางเมื่อช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม และชาวเน็ตจีนนั้นรวมตัวกันคว่ำบาตรและร่วมมือกับศิลปินอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นที่ Tmall และ เจ ดี Mall นะคะ รวมถึงแพลตฟอร์มอื่นๆค่ะของการช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ นี่ก็มีการลบผลิตภัณฑ์ เอช แอนด์ เอ็ม ออกทั้งหมดค่ะ สำนักข่าวจีนนะคะเขาก็บอกว่าหลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวถูกเปิดโปง เอช แอนด์ เอ็ม China ได้ออกแถลงการไม่เพียงแต่จะไม่ตอบคำถามผู้บริโภคจีน โดยตรงและไม่ได้แสดงความขอโทษแม้แต่น้อย นอกจากนี้ยังใช้ข้อแก้ตัวต่างๆ เพื่อนำเสนอเช่นเราทำสิ่งต่างๆ ตามหลักการไม่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ยังมีแบรนด์ต่างๆนะคะ ติดตามมาค่ะ นอกจาก Nike นะคะ นอกจาก เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ มี Gap ค่ะ มี Adidas นะคะ แล้วก็มี Zara ค่ะ คือแบรนด์ทั่วโลกเลยนะคะ เขาเน้นย้ำว่าจะไม่ใช้ผ้าฝ้ายจากซินเจียงค่ะ นอกจากนั้นยังขอให้ซัพพลายเออร์นะคะ ที่ให้ความร่วมมือนั้นต้องทำการตรวจสอบตนเอง และห้ามใช้ผ้าฝ้ายซินเจียง ข่าวจากทางด้านของรัฐบาลจีนนี่บอกเลยนะคะว่าเป็นการใส่ร้ายประเทศนะคะ แล้วก็มีใครบางคนนั้นอยู่เบื้องหลังค่ะ ซุปเปอร์สตาร์ของจีนค่ะหวังอี้ป๋อนั้นเป็นคนแรกนะคะ ตามข่าวนะคะว่าเป็นคนที่ประกาศยุตินะคะ การทำงานในทุกกรณีกับ Nike ค่ะ คือยกเลิกสัญญากับ Nike นั่นเองนะคะ เป็นศิลปินคนแรกเลยค่ะ แล้วก็ NetEase News ค่ะ ก็มีการรายงานข่าวด้วยนะคะว่าหวังอี้ป๋อนั้นต้องสูญเงินจำนวนมหาศาลค่ะ ในการยกเลิกสัญญากับ Nike ในครั้งนี้ด้วยนะคะแล้ววันนี้ช่วงบ่ายๆนะคะเหล่าบรรดาซูเปอร์สตาร์ของจีนนะคะ นี่ก็เรียกได้ว่าออกแถลงการกันเยอะมากจริงๆนะคะ ประกาศจุดยืนค่ะ อยู่ในฝั่งเดียวกันทั้งหมดนะคะ ประกาศยุติแถลงการยุติความร่วมมือค่ะ ยังไปจริงทิ้งนะคะ พระเอกจาก You Are My Hero นะคะ นี่ก็อยู่ในอันดับที่หนึ่งของเทรนด์เว่ยป๋อณเวลาที่อัดเสียงอยู่นี้ด้วยนะคะ สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะเขาก็บอกว่าเพื่อที่จะปกป้องนะคะเกียรติยศและก็ศักดิ์ศรีของบ้านเกิดของจีนนะคะ ใครก็อย่าได้มาละเมิดค่ะ ไปจริงๆประกาศยุติความร่วมมือกับ Converse นะคะ แล้วก็บอกว่าจะต่อต้านทุกคำพูดและพฤติกรรมทุกอย่างที่จะทำให้ประเทศจีนนั้นเสื่อมเสียค่ะ และนอกเหนือจากนั้นนะคะ คุณจางอี้ชิงนะคะ นี่ก็ประกาศยุติความร่วมมือกับ Converse ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ซุปเปอร์สตาร์ฝ่ายหญิงนะคะ อย่างคุณหยางมี่ค่ะ ก็ประกาศยุติความร่วมมือทุกสิ่งทุกอย่างกับ Adidas ด้วยค่ะ ณ เวลาล่าสุดนะคะ ที่อ่านข่าวอยู่นี้ค่ะ มีคุณเติ้งหลุนด้วยนะคะ คุณตีลี่เลอปาค่ะคุณอี้หยางเซียนสีนะคะ ก็ประกาศยุติความสัมพันธ์กับทางด้านของ Adidas ค่ะ เรายังอยู่ที่หวังอี้ป๋อนะคะ เมื่อวานนี้ช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีนะคะ อี้ป๋อค่ะได้แชร์โพสต์นะคะมาจาก account อย่างเป็นทางการของทีวีซีรีส์นะคะ เรื่อง Ideal Illuminate China นะคะ พร้อมข้อความค่ะที่บอกว่าสู้เพื่ออุดมการณ์ผมคือนักแสดงหวังอี้ป๋อ จากการที่แอบเข้าไปดูที่ account นี้นะคะ ก็สรุปได้ใจความนะคะว่าหวังอี้ป๋อค่ะ ได้รับบทเจียงเซียนอินนะคะ ในเรื่องทางเลือกค่ะหรือว่า The Choice นะคะ จาก Fate Make Great ค่ะ อย่างที่เราเห็นการประกาศต่างๆออกมาจาก account นี้นะคะ นี่ก็เป็นละครเกี่ยวกับพรรคคอมมิวนิสต์จีนค่ะ แล้วก็ตัวละครต่างๆที่สร้างขึ้นมาจากเรื่องจริงนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นประธานเหมาเจ๋อตุงนะคะ เจียงไคเชกอะไรแบบนี้ค่ะ ในส่วนของหวังอี้ป๋อเองค่ะ รับบทเจียงเซียนอินนะคะแอบก็จิ้มเข้าไปดูในแท็กนะคะของเรื่องราวของละครเรื่องนี้ค่ะ ก็มีคนเข้าไปชื่นชมเยอะแยะมากมายเลยนะคะ บอกว่าหวังอี้ป๋อเหมาะมากๆค่ะ กับบทเจียงเซียนอินนะคะ ส่วนใน account ของละครเรื่องนี้ค่ะ ก็อัพภาพของหวังอี้ป๋อช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาหนึ่งนาทีนะคะ ตามเวลาประเทศจีนค่ะที่ไทยของเราก็ช่วงเที่ยงนั่นเองค่ะ พร้อมกับข้อความค่ะที่บอกว่าเสริมสร้างความเชื่อของคอมมิวนิสต์และยึดมั่นในอุดมคติของการปฏิวัติใน The Choice หวังอี้ป๋อรับบทเจียงเซียนอิน จุดเริ่มต้นของหัวใจและพันธกิจเกียรติยศและศรัทธา เราก็รอติดตามกันนะคะสำหรับหวังอี้ป๋อกับบทบาทใหม่นะคะซึ่ง Fate Make Great ค่ะก็เป็นซีรีส์ที่มีความยาว สี่สิบ อี พี นะคะ แล้วก็ทุกๆ อี พี ค่ะ ประมาณตอนละ ยี่สิบห้า นาทีนะสำหรับเรื่องราวของความยาวนะคะ แล้วก็มีกำหนดออกอากาศชั่วคราวในช่วงของวันที่ สี่ พฤษภาคมนี้ค่ะ เราก็รอติดตามชมกันนะคะสำหรับบทบาทของหวังอี้ป๋อค่ะ ซึ่งก็แสดงนะคะจากอัตชีวประวัติบุคคลที่มีชีวิตอยู่จริงๆนะคะ เซียวจ้านก็มีอัปเดต account ไว้ปอช่วงเมื่อคืนนี้นะคะสำหรับแฮชแท็กค่ะที่แชร์มาจาก People Daily นะคะเป็นแคมเปญจากทางรัฐบาลนั่นเองค่ะ ที่โพสต์ขึ้นช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีของวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ กับแฮชแท็กที่ว่าฉันสนับสนุนผ้าฝ้ายจากซินเจียงค่ะ และหลังจากนั้นอีกประมาณสัก สิบห้า นาทีนะคะตีหนึ่งสิบห้านาทีค่ะเซียวจ้านซีโร่ก็ repost ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ กับแฮชแท็กฉันสนับสนุนฝ้ายจากซินเจียงค่ะแว่นโมซันค่ะยอดขายออนไลน์ตอนนี้นะคะเขาบอกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ชุดนะคะ และรวมเป็นเงินนั้น เก้าสิบสี่จุดหกหนึ่งเจ็ด ล้านหยวนนะคะ คือจะทะลุ หนึ่งร้อย ล้านหยวนแล้วนะคะ เขาบอกว่าเป็นยอดขายเพียงรุ่นเดียว คือขายดิบขายดีถล่มทลายจริงๆนะคะสำหรับแว่นโมซันค่ะ หน้า Rich Letter ค่ะก็มีการรายงานผลประกอบการในช่วงปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาด้วยนะคะ และมีการพูดถึงตำนานจอมยุทธภูตถังซานค่ะ ของของค่าย New Classic Media นะคะ บอกว่าเป็นซีรีส์ดัดแปลงจากนิยายที่ประสบความสำเร็จมากจริงๆ ยอดวิวกว่า สี่พัน ล้าน นอกเหนือจากนั้นค่ะก็ยืนหนึ่งในแอปพลิเคชัน Tencent ด้วยนะคะสำหรับชาร์ตของซีรีส์ค่ะ ประสบความสำเร็จและได้รับคำชื่นชมมากจริงๆค่ะสำหรับตำนานจอมยุทธภูตถังซานนะคะยอดวิวรวมมากกว่า สี่พันหกร้อย ล้านวิวค่ะ ก็คือเฉลี่ยต่อตอนนะคะประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านวิวนะคะ และยอดวิวสูงสุด สองร้อยสิบเอ็ด ล้านวิวในวันเดียวค่ะ และเป็นซีรีส์เรื่องเดียวในปีนี้ที่มีดัชนีความนิยมทะลุ สาม นะคะ ส่วนเซียวจ้านเป็นศิลปินที่มีดัชนีความนิยมเกิน เก้า ติดต่อกันนาน สี่สิบเจ็ด วันแล้วนะคะ ขนลุกไปเลยค่ะ และคะแนนสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดสี่ห้า ค่ะ นี่เป็นชาร์ตจาก WeLinked ที่เราเห็นการรายงานอยู่ทุกวันเลยนะคะ ขอแสดงความดีใจด้วยจริงๆนะคะสำหรับตำนานจอมยุทธภูตถังซานนะคะ สถิติแบบอัศจรรย์มากจริงๆค่ะ เสียดายสั้นไปนะคะ ถ้ายาวกว่านี้เราก็จะได้หวีดกันยาวกว่านี้ค่ะ สถิติน่าขนลุกต่อไปคือติดอันดับที่หนึ่งซีรีส์ยอดนิยม WeLinked คะแนนสูงสุด เก้าสิบเอ็ดจุดแปดหก นะคะ สร้างสถิติหลายอย่างให้กับ Tencent ในไตรมาสแรกของปีนี้ด้วยค่ะ คะแนน Data Win สูงสุดรายวัน สามจุดศูนย์ห้า นะคะ รายสัปดาห์ สองจุดแปดสาม และรายเดือน สองจุดแปดแปด ค่ะ ความนิยมใน TikTok จีนนะคะมากกว่า ห้าสิบ ล้านค่ะ และจำนวนผู้ให้คะแนนในโต้ปันมากกว่า เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น คนนะคะหนังสือพิมพ์หวนหุ้ยค่ะก็มีกล่าวชื่นชมเซียวจ้านด้วยนะคะรวมถึงตำนานจอมยุทธภูตถังซานค่ะ เขาก็บอกว่าความนิยมบนอินเทอร์เน็ตของโต้หลัวคอนติเนนต์และความสำเร็จในการปรับตัวและกล่าวถึงงานการกุศลค่ะมูลค่าร้อยล้านหยวนนะคะ โดยแฟนๆของเซียวจ้าน เขาบอกเขาว่าเป็นตัวอย่างของวิธีที่ศิลปินนั้นสามารถพัฒนาตัวเองได้ ในขณะที่ปฏิบัติตามความรับผิดชอบต่อสังคมในฐานะไอดอลแล้วก็บอกด้วยนะคะว่าละคร